สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโมกุล Channel อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูการประกวดเวที มิสแกรนด์ลำพูนลำปางกันนะคะ ที่ห้างเมย่าเดี๋ยวเราไปถึงห้างเมย่าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงเมย่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆงานให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบนลานประกวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพิ่งสควอตจมูกไปทุกคนเจ็บมากคือบอกเลยว่าแบบมันจี๊ดมากทุกคนคือแบบน้ำตาไหล เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ลำพูนลำปาง
เอ็ม จี แอล ศูนย์สี่ ลูกศร ลิขิตอักษร วัดจิตสุวรรณ
มิสแกรนด์ลำปาง สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ ได้แก่ เอ็ม จี แอล ศูนย์สี่ครับ น้องลูกศรลิขิตภักษรวจิตสุวรรณนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ลำปางสองปางนะครับปรบมือดังให้เธออีกครั้งหนึ่งครับ กับการสวมมงกุฎในครั้งแรกของเธอในค่ำคืนนี้ ยินดีด้วยจริงๆ นี่แหละครับตัวแทนของลำปางนะครับ หมายเลขที่ผมจะประกาศต่อไปนี้เธอจะดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ เอ็ม จี แอล ศูนย์ ห้า นะครับ น้องน้ำหวานกาญจนาชัยมูลมั่นครับ ยินดีด้วยครับ เธอคือมิสแกรนด์ลำพูน สองพันหก นะครับ น้องชมพู่วีรินพิมลคำกันแสงนั่นเองครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละ ตอนนี้เราได้มิสแกรนด์ลำพูน สองพันยี่สิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีด้วยจริงๆกับน้องน้ำหวานกาญจนาชัยมูลมั่น
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่ง มิสแกรนด์ลำพูนลำปางนะคะ ก็คือยินดีกับพี่ๆที่ได้รับตำแหน่งทุกคน แล้วก็อยากจะให้กำลังใจพี่ๆคนที่ยังไม่ได้รับตำแหน่งด้วยนะคะ เพราะว่าของคุณก็คือแบบว่าแข่งแล้วก็ตกรอบมาก่อนนะเราเข้าใจความรู้สึกนั้นดีนะทุกคนว่าแบบเออมันรู้สึก fail ยังไงนะคะ ดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้โมกุลด้วยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย